ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ที่แปลงนาสาธิต ศูนย์วัฒนธรรมตำบลสะทะเล อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการเปิดงานสืบสานประเพณี วัฒนธรรมในชุมชนสู่ชุมชน เต้นกำรำเคียว ลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้ถึงความสำคัญ รู้คุณค่าความเป็นมาและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของท้องถิ่น อันจะสร้างความภูมิใจ และฟื้นฟูศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรมการลงแขกเกี่ยวข้าว และการละเล่นพื้นบ้านเต้นกำรำเคียว ให้คงอยู่ในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีการละเล่นเต้นกำรำเคียว ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านเก่าแก่ที่อยู่คู่ชาวตำบลสะทะเลมาอย่างยาวนาน เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ยึดอาชีพการทำนาเป็นหลัก และด้วยนิสัยรักสนุก การดำเนินโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนเกิดความตระหนัก และเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คนในชุมชนได้เรียนรู้ความสำคัญรู้ถึงคุณค่า ความเป็นมาและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อันจะสร้างความภูมิใจและจิตสำนึกในการรักษา และเพื่อเป็นการถ่ายทอดศิลปะประเพณี วัฒนธรรมการลงแขกเกี่ยวข้าว และการละเล่นพื้นบ้านเต้นกำรำเคียว